สวยมาก หายไปแล้ว
หมดแล้วฮะ
นี่แค่งบแค่นี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เคยไปถ่ายวันพ่อที่วัดธรรมกายอ่ะโคตรสวยอ่ะ700 ดอก โอ้โห ถ่ายไม่ไหว เป็นชั่วโมงชั่วโมง
แนวตั้งเลยพี่ตอนนั้น
โอ้ หมดยังครับ หมดยังหมดยัง
ว่างบมีแค่นี้
2 นาทีแล้ว ยังไม่หมดด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อยแขนแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
มันเยอะเกิน
กดอ้อยอ่ะ
นี่ว่าหมดงบแค่นี้
เย้มาแล้ว ลง Socialcam ครับ เพราะเราไม่มีอะไรจะให้ลง
เมื่อกี้ลืม กดบันทึกไว้
ใช่อ่ะ
เออยี่ตายกดบันทึก
มันบันทึกอัตโนมัติไม่ใช่หรอของพี่บันทึกอัตโนมัติ
ผม บันทึกอัตโนมัติ โอ้อะไรดังโบวี่โบวี่
อันตรายไงอันตราย
หมดละ
หมดแล้ว
งบมีแค่ เจ้าวันหมดนะทันที
อ๋อรถไอ้พวกรถ
รักษาความปลอดภัยไง หมดแล้ว
เจ้าวันมรณภาพทันทีจุดแค่เนี้ย
เที่ยมี